เสร็จยังเรียบร้อยยัง แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าสั่งนี่คือใส่เป็นท่อโบ้เขาเรียกท่อโบ้ใช่ไหม เดี๋ยวจะบอกก่อนนะผมวันนี้รถที่ลูกค้าสั่งนะผมสั่งซื้อนะผมเป็นผู้หญิงมาซื้อรถตั้งแต่ผมขายรถมาเป็นครั้งนี้เป็นผู้หญิงที่มาซื้อรถแล้วมาแต่งด้วยนะเป็นรถทรงถือว่าเป็นกับเชงเลยเนี่ยหลังๆเป็นดุมย่อ แล้วก็แต่งใส่ ขอบเนี่ยขอบล้อทอล้อแดงแล้วก็ชุดสีตรงนี้คือน้องเขาขอเองเลยนะก็คือ แต่งในงบน้องเขาแบบมีงบรถอยู่ 20,000 บาทได้รถแบบไหนผมก็ตัวนี้เลยแต่นี่ไม่ถึง 20,000 นะรถราคาแค่ 19,900 บาทได้เป็นเวฟ 110i ตอนนี้ได้ปี 2017 นี่จัดแต่งจัดสภาพรวมจัดสภาพพร้อมโอนอยู่ในราคา 21,900 บาทเดี๋ยวผมจะบอกก่อนลูกค้าที่ซื้อรถกับผมไปเนี่ยผมจะทำให้ใหม่เลยนะคือน้องเขาว่าพี่โอมอยากให้ทำลูก 53 ด้วยผมก็อ่ะจัดไปแต่ทำลูก 53 มันก็จะมีเพิ่มมานิดๆหน่อยๆประมาณไม่เกินพันกว่าบาทนะครับผมก็เวลาทำเสร็จแล้วผมก็ต้องนี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับเวลาใช้นี่น้ำมันเครื่องที่ผมใช้นะครับผมเป็นโวโทนิกนะครับผมเนี่ยใช้นะครับผมอย่างดี 10W40 นะครับผมสามารถใช้ในพวกรถเล็กนี้ได้อย่างเช่นพวกรถ พวกซีซีเล็กๆนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไถ่กันนะครับผมนี่อันนี้ไถ่ออกหมดยัง เดี๋ยวเลยแค่เติมใช่ไหม อันนี้โอ้ โหผู้หญิงแต่งรถนี้ถือว่า ซิ่งเลยนะเนี่ยส่วนมากอย่างนี้จะมีแต่ผู้ชายแต่งนะแล้วก็เดี๋ยวทำเสร็จก็เดี๋ยวต้องไปส่งน้องเขาด้วยน้องเขาอยู่แค่อายุแค่ประมาณ14 ปีเองไปดูว่าหน้าตาน้องเขาจะสวยน่ารักขนาดไหนก็เดี๋ยวไปดูในคลิปครับผมแต่ตอนนี้เราขอเปลี่ยนก่อนนี่ดึงแค่นี้ก็เปิดออกเนี่ยปักโอ้โหเกือบเข้าตากู อะไรบ้าง ปึ๊บปั๊บ นี่ตอนนี้เราก็จะมีพวกรถนี่นะผมจะมีรถขายแล้วเป็นบิ๊กไบค์เนี่ยอันนี้จะเป็นรุ่นนินจาพันนะครับผมอันนี้ราคาขายผมขายอยู่ที่ 229,500 ที่จริงทำท้องตลาดเขาขาย 250,000 เลยนะแต่ว่าสามารถผ่อนได้วางดาวอยู่ประมาณ 30,000 บาทหรือ 15,000 20,000 ไม่เกินก็ขั้นต่ำวางดาวก็ 15,000 แล้วกันก็สามารถตรวจเครดิตผ่านธนาคารนะครับผมก็สามารถเข้าไฟแนนซ์ได้นะผมก็อนุมัติง่ายๆเลยก็สามารถผ่อนได้เดือนหนึ่งก็ประมาณก็อยู่ที่ประมาณ หลัก 8,000 9,000 หมื่นกว่าบาทนะครับผมผ่อน36 งวดนะครับผมหรือจะซื้อสดก็ได้หรือใครไม่มีเงินตอนซื้อสดหรือว่าอยากจะลองเช่าขับเล่นได้ผมก็สามารถ ให้เช่าขับนะผมอย่างนี้นี่จัดโปรโมชั่นพิเศษเนี่ย GPX 200R ก็อันนี้อยู่ 20,000 ต้นๆจากที่เขาขายกันก็จะประมาณ 29,000 ล้านผมก็ขายถ้าสดก็ 22,000 ก็ไฟแนนซ์ได้เหมือนกันดาวก็อยู่ประมาณ 2,000 5,000 บาทนะครับผมรวมประกันรถหายเลยหมดทุกอย่างเลยอันนี้ก็สามารถเช่าขับได้นะวันหนึ่งผมคิดว่าวันละ500 บาทเองบางทีเดี๋ยวคนอยากเช่าขับทำ test ได้ขับลงสนามอยากจะลงสนามช้างอะไรนี้ได้ไหมคือไม่ต้องแล้วเดี๋ยวหลังๆนี้ผมก็จะเริ่มทำนี่นะทำสนามด้านข้างนี่มาตามมาดูจะทำเป็นไว้ test ได้เลยเวลาใครอยาก test ได้ก็มาด้านข้างนี่เลยกำลังเริ่มทำ แล้วก็จะทำเป็นพวกสนามมอเตอร์คอร์สพวกอะไรด้วยที่นี่ครับผมนี่กำลังเริ่มทำแล้วครับผมก็มีรถไทเทแล้วเอ้ยเดี๋ยวเสร็จแล้วติดเครื่องแล้วไปดูไหมไปดูฟังเสียงท่อนะเดี๋ยวน้องครับ โอ้โหรถผู้หญิงนะเนี่ย อันนี้ที่จริงแม่ไม่รู้นะแม่ว่านึกว่าลูกเดิมลูกบอกว่าพี่โอมทำ53หน่อยผมก็เลยจัดให้เลย เสื้อฝาเบิกใหม่เลยนะ เดี๋ยวต้องบอกเวลาทำใหม่ก็ต้องบอกลูกค้าก็ต้องให้แบบ run-in ก่อนก็ run-in ประมาณคือ run-in ก็คือแบบว่าอยาก ขี่ชิวๆพออย่าไปแช่อย่าไปอัดบดปอกอะไรก็ขี่ชิวสักประมาณ 50 โล100 โลอะไรเงี้ยเพราะมันทำลูกใหม่นะผม มาเดี๋ยวไงเราประกอบอะไรเสร็จแล้วเราจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงก็ออกมาเป็นไงแล้วก็เดี๋ยวเราไปส่งให้น้องเขาที่ถึงโรงเรียนเลยวันนี้เขาไปเรียนเขาอยากให้แบบเซอร์ไพรส์หรือว่าไปโชว์เพื่อนๆหน่อยเดี๋ยวไปดูว่าเขาจะตื่นเต้นและดีใจขนาดไหนเพื่อนได้เห็นรถเองไป ไอ้ทางถามน้องเดินไปไหนนี่ โอ้ อะไรวะขับรถซื้อรถทรงเชงอะไรมาขับในตรงนานี่ เอ็น บ้านอะไรนี่ ถามทางดูนะ ผมมีคนเดียวคนเฮ้ยโรงงานอะไรเนี่ย อุ้ย
เพาะดินขาย
นี่ คือพอดีแหละเราจัดปีใหม่เราหาซื้อนี่เลยไปไอ้ก้อนฟางไหมจะจัดงานปีใหม่ไหม เออเอาแบบอย่างดีไปเลย เอ้ยไอ้นี่เป็นใครนี่มายืนยิ้มเลยนั่งยิ้มนี่ดูนะ จากมาพร้อมๆนะโอ้เมื่อวานเปียกกันหมดเลยนี่ หลอกเราหรือเปล่าวะเนี่ย หมดที่เป็นไทยทางซ้ายทางเรียนนี่ เดี๋ยวเฮ้ยนี่ไงจำได้แล้ว นี่ชัวร์เลยเสื้อชมพู สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอ้ยโอ้เพื่อนเขาสวยว่ะ
เลือกได้เลย
เฮ้ยนี่เลือกเอาเฮ้ยเองคนไหนวะ4 คน 5 คนพอดีวะเอ็ง เอาคนไหนเอา เองคนไหน เนี่ยถ้าโอ้ทอม
ยกให้พี่หมดเลย
เฮ้ยต้องพี่ก็ต้องแบ่งน้องที่บื้อไม่อยากเอาเปรียบ
เข้าก่อนได้เลย
เอ้ยกูเลือกก่อนเด้อมึงเอาเลยมึงมันยังดอกกู โอ้มีแต่อุตส่าห์เลย โอ้ จำทั้งเลยเอาสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อนี่คุณแม่สวัสดีครับทุกคนโอ้เขาไว้ผมยาวเลยเนี่ย เอ้ยโอ้นี่ไงคนซื้อรถสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไปลงรถมา ตอนนี้ก็ได้มั้งจอดเลยจอดเลย อ๋อสวัสดีรอบสวัสดีครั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 บเมนมากันเยอะเลยในวันคนนี้นะที่ว่าไป เฮ้ยในว่าคบแต่เพื่อนผู้ชายนี่ก็เป็นผู้หญิงหมดเลย โอ้เดี๋ยวเอารถมาเดี๋ยวลงอันนี้เด็กฝึกงานครับก็เริ่มมาฝึกงานจะ มาอยู่วงการรถนี่สวัสดีคุณแม่ สวัสดีครับสวัสดีครับครับคุณยายใจคุณยายใจตากล้องชื่อยาจกนี่ ยาจกสวัสดีครับ <laughs> ยาจกมายกรถครับผมถ้าเป็น ผู้ชายส่วนมากก็จะแต่งแนวนี้เลยนะแต่รอบนี้ผมส่วนมากจะเจอเป็นผู้หญิงแล้วก็แต่งเหมือนผู้ชายเลยแต่เรานี่เป็นผู้หญิง 100% ไหมเนี่ย ชอบผู้หญิงผู้ชาย อ๋ออย่างนี้ชอบไหมเนี่ย นี่ โอ้ยไม่น่าเนาะอ๋อใช่เราดูแสดงว่าชอบถ้าผู้ชายมีรถเท่ๆนี่ชอบไหม อ๋อเฮ้ยถ้าใครจะมาจีบก็แสดงว่าต้องมีรถทรงเชงกันใช่ไหมแต่เราไม่ต้องแล้วผู้ชายต้องมาจีบเราเพราะว่าเรามีรถทรงเชง โอ้ อ้าว มาดูรถมาดูรถ อันนี้นะผมก็ มานี่จะบอกอะไรมาจะบอกเลยที่เราคุยกันไว้ก็คือพี่แอบทำสิ่งให้เราหน่อยแม่ไม่รู้นะรู้กันสองคน เนี่ยท่อที่ทำเป็นลูก53เฮ้ย ชอบไหม เราสตาร์ทมือด้วยอันนี้ราคาอยู่แค่ 19,900 บาทของแต่งอะไรนี่ไม่ได้คิดเพิ่มเลยนะแต่คิดแค่เฉพาะถ้าท่อเพราะจริงๆมันเป็นท่อเดิมไงเราบอกว่าอยากได้ท่อเนี้ยแต่แม่ว่าไม่ใช่ท่อนี้ เฮ้ยรู้กันนะเฮ้ยเอ้ยอย่างนี้เลยโอ้ยแต่พี่จะบอกเราหน่อยพี่เชื่อว่ากุญแจรถมาปะ นี่จังกันวะ โอ้เอาในรถปะเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวมาให้สตาร์ทเดี๋ยวพี่สตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้เราเป็นคนมาสตาร์ทเลยเราลองคร่อมให้พี่ดูก่อนลองคร่อมให้ดูคร่อมนั่งคร่อมขึ้นนั่งขึ้นนั่ง ไหวไหมน่ะมันแรงนะเนี่ย ขึ้นดู ปั๊บ อู้ พี่ว่าต้องมีเพื่อนคนไหนอยากขับเราแน่เลยว่ะถ้าเพื่อนให้ยืมขับเนี่ยให้ยืมไหม เฮ้ยไม่ใจดีขนาดนั้น โอ้ไหนกุญแจนี่อ่ะลองฟังเสียงหน่อยมีติ๊กเกอร์ โอ้ ดังแท้ว่าแม่กูว่าแม่ด่าได้ปะ เอากล้ารอบตัดได้ไหมกล้ารอบตัดไหม
ไม่ค่ะไปโรงเรียน
อ๋อเลยเบาๆได้เพียงไม่ได้เดี๋ยวทำเบาๆแค่นี้ เอ้ย โอ้ยมีใครขับเป็นไหมเนี่ยกล้าขับไหมเนี่ย โอ้ ปิดก่อนเดี๋ยวพี่จะบอกก่อนก็คืออันนี้เดี๋ยว ก็พี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้พร้อมใช้แบบอย่างดีเลยก็อันนี้ประกันรถให้ก็ทำเครื่องพร้อมประกันให้1 เดือนแต่พอครบ1 เดือนเราก็สามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองได้แต่ใช้ตัวนี้มันใช้ได้ระยะยาวเลยนะแต่ถ้าให้อันที่ดีเราก็ไปสามารถเปลี่ยนที่ร้านได้มันขึ้นอยู่การขับของเราแล้วแต่ไหนๆก็ รับรถแล้วพี่ขับให้พี่ดูหน่อยได้ไหมแต่ไม่ต้องขับแรงหรอกเอาแค่แบบแค่ใส่เกียร์เบาๆชิวๆเฉยๆ แบบขี่ใส่เกียร์เฉยๆเอาแค่นี้แหละแค่นี้แหละจะดู เนี่ยขี่ไปตรงนี้ก็ได้เนี่ยขี่ลงน้ำเนี่ยลองดูเอาขี่ไปเนี่ยขี่ไปขี่อย่างนี้แล้ววนมานี่
เธอเดินเข้ามาใจฉันมันเริ่มลุก เห็นเธออยู่ปวกขาวๆเจ้าเอ๋ยน่ารักนี่ โลกนี้สดใส เมื่อได้พบหน้าเธอ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มาก็ต้องเสื้อก็มอบให้ไปแล้วเนาะโอ้ยไปซื้อของแถมเยอะไหมผมให้ของแถมเยอะไหม
กู
มีอะไรบ้าง
สติ๊กเกอร์เนาะ
สติ๊กเกอร์มีเสื้อ แล้วมีไฟอีกไฟประดับวันปีใหม่ แล้วก็น้ำมันเครื่อง คือว่าเป็นโปรโมชั่นปีใหม่เลยนั่นเนี่ย อันนี้น้องเขาก็ซื้อเป็นเงินสดนะครับผมที่จริงมันก็ผ่อนได้นะแต่ผมก็จะไม่จะให้ผ่อนแล้วไม่ยอมผ่อนเพราะผมจะได้กินดอกเบี้ยแต่ซื้อสดไปเลย อ่ะก็อันนี้เดี๋ยวก็ผมประกันเครื่องตามนั้นนะผมมีปัญหาแล้วก็สามารถไปที่ร้านได้แล้วก็บริการหลังการขายเช่นประกันเครื่องให้1 เดือนครับผมเราคงไม่ขับซิ่งหมดแล้วมั้ง นะ ปีใหม่นี้ก็เดี๋ยวผมก็แล้วก็ให้ขับขี่ปลอดภัยแล้วกันนะก็ขี่ชิวๆพอไม่ต้องถอดบทไปหรอกถ้าเข้าไปบุรีรัมย์ก็แวะไปเล่นที่ร้านได้เดี๋ยวพี่มีน้ำท่อมบริการ ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาสวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่ครับนี่สวัสดีนะเนี่ยสวัสดีจ้าสวัสดี โอ้
ความฝันเราก็คือการเซอร์ไพรส์ เสื้อผ้าของเด็กต้องมีสีสันฉันละเลิก ไม่ขอกระโดดไปเป็นผู้ใหญ่ ทุกๆวันมีความสุขเราใจ